สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่บ้านนอกคอกนานะครับบ้านนอกคอกนาคาเฟ่นะครับวันนี้อยู่กับเป็นนายนะครับ เป็นนายพาชมนะครับ
อืม
เดี๋ยว ไม้มันจะไม่เท่ากันเราลองสะดุดเห็นไหม
เออลองดูว่าเถอะ
เดี๋ยว เห็นไหมเราเดินไปมันจะสะดุดอันนี้เห็นไหมเห็นไหมมันจะไม่เท่ากันสะดุดล้มได้เลยนะ เลี้ยวขวาครับ เข้าห้องน้ำกันนี้นะครับนี่ห้องน้ำด้านนี้นะครับนี่ก็เดินเข้าไป ห้องน้ำอันนี้
อยากคนขี่ไหม
คนขี่ด้วย เดินได้หมดเดินได้หมด นี่ตรงนี้ก็เดินไปได้เดินได้หมด ระวังสะดุดสะดุดสะดุดเนี่ยเห็นไหมมันไม่เท่ากันเนี่ย เดินไปเดินไป เดินไปดูทั่วเดี๋ยวจะพาเป็นนายเดินเลยไปหาควายก่อนก็ได้ โอ้ย หรือว่าจะไปลุยทุ่งสีชมพูนี่ก็ได้นะนี่เห็นไหมทุ่งสีชมพูเนี่ยเห็นไหมเนี่ยพี่ๆ
เปล่า
เนี่ย
หนูอยากไปลุย
ไปลุยไปลุยไปลุยลุยไปลุยระวังค่อยๆลงนี่หุ่นไล่กาของหนูก็อยู่นี่สองตัวนี่นี่หุ่นฟางเนี่ยเห็นไหมใช่ป่ะที่ให้นิวรูปอ่ะ <laughs> โอ้ย เป็นนายจะไปลุยทุ่งแล้วนะครับบ้านนอกคอกนะ ที่พ่อเล่นดนตรีใช่ไหม ดูควายตัวโล่ด้วยเนาะ ดูเนาะดูเนาะดูเนาะ ดูเนาะควายดูโล่เลย
ไปดูควายก่อนแล้วค่อยมาทุ่งหญ้าปะ
เนี่ยทุ่งหญ้าสิเนี่ย
หนูอยากไปจับก่อนอ่ะ
ฮะ
ให้หนูจับได้ไม่เป็นไร รอพี่ได้
คนไงไป
หนูก็อยากจับ
เอาไปเดินไปจับคนหญ้าแล้วรีบมา
เดินจับ จับมันทิ่มจะทิ่มหนูหรือเปล่านะ จะทิ่มหนูหรือเปล่าไหนให้พ่อเห็นนะ
เฮ้ย
สวยไหมลูก
มันไม่ได้เป็นหญ้าจริงมันเป็นหญ้าปลอม
ยาปลอมใช่ไหม
ลองจับดู
งั้นเราเดินไปนู้นเลยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปสุดๆเลยไปเดินไป
เน้นจับน้องด้วยน้องลงหน้าที่
เดินไปเดินไปงี้ไป เดินไปเดินไปเป็นนายมาลุยบ้านนอกคอกนาแล้วครับวันนี้เพื่อนๆไปดิเดินไปดิเดินไปดิ
หนูจะเดินทาง
ไม่เดินนี้เดินนี้ไปงี้
ลุยไปเลย
เดี๋ยวลุยขากลับไงลุยขากลับนี่นี่เนี่ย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  ปึ๊บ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  เก่งมากเลยเป็นนาย ไปลูกโอ้โหเป็นนายไหนไหนหันมามองพ่อหน่อยสิโอ้โหมันเท่จริงๆเลยเนี่ยโอ้โหไปกันเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้โหเป็นนายลุยแล้วนะเพื่อนๆ เป็นนายค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น โอ้โห ไหวไหมเนี่ย ไหวเปล่า ไหวป่ะลูกโอ้ยระวังโดนน้องนะ โอ้ยจับอึบอึบ โอ้โหเป็นนายโอ้โหสุดยอดเลย โอ้โหไอ้น้องลงโอ้โหเป็นนาย โอ้ยโอ้ยเดินไปเดินไปอีกเดินไปอีก โอ้โหเป็นไงลูก บอกความรู้สึกครับสูงไหมครับ
สูงมาก
ดูนะเพื่อนๆสูงมากเลยเดี๋ยวพ่อจะถ่ายให้ดูอยู่เฉยๆนะครับ
สวย สวย
นี่เรามาอยู่จุดสูงสุดของบ้านนอกคอกนานะครับ
ยาจะตก
หนูไม่ต้องเดินลงหนูไม่ต้องเดินลง แม่ไหวไหมถามแม่แม่ไหวไหม
ไหวไหมแม่
ถามไหวไหมครับ ไหวหรือเปล่า เดี๋ยวแม่พ่อดูได้
สูงมากแม่
ไม่ต้องชวนลูกลงสิ ไปยืนกลาง ดูวิว เห็นลูก
สวยไหมลูก
แม่หนูอยากไปดูควายมากกว่า
หนูดูตรงนี้ก็ได้นี่เห็นไหมยืนดูตรงนี้
โอ้ แม่ทำไมแม่ไม่ขยับอ่ะ
อุ้ยมีควายตัวเป็นๆตรงนั้นด้วยนะสองตัว
ให้แม่ไปดูอ่ะ
เดี๋ยว
พ่อลงก่อนพ่อจะได้กันหนูไว้
หนูลงก่อน
เดี๋ยวให้น้องลงก่อนให้น้องลงก่อน ให้น้องลงก่อนนะ
เดี๋ยวให้พ่อรับ
ฟึบ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆลงค่อยๆลง
อยู่เฉยๆก่อนอยู่เฉยๆก่อนแป๊บหนึ่ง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 อยู่เฉยๆก่อน
นั่งอ่ะ
ไม่ต้องนั่งไม่ต้องนั่ง พอรับไม่ต้องกลัวค่อยๆลง
ค่อยๆลง
แม่มีแอลกอฮอล์ใช่ไหมเพราะหนูมันจับตลอดเอามา
มี
ค่อยๆลงลูก เดี๋ยวค่อยฉีดแอลกอฮอล์
เฮ้ยพ่อ พอเดินแล้วมันเหมือนเสียง
จับตลอดตรงไหนโทรศัพท์จับอยู่นั่นแหละ
อันนั้นน่ะที่มันเหมือนเสียงฮักกี้มุโทอ่ะ
โอ้โหเก่งจริงๆเลยเนี่ย
มันเป็นสไปเดอร์แมนไง
เดี๋ยวรอให้แม่ฉีดก่อนนะเพราะว่ามันใช้มือจับนี่ เดี๋ยวให้แม่ฉีดก่อน
ขอมือค่ะ
ให้แม่ฉีด
คว่ำ ไป
แรด
อุ้ยระวังชนน้องนะระวังชนน้องนะ โอ้สวยมากเลยนะ
วิ่งมาทุ่งอ่ะเฮ้ย
โอ้สวยนะ ออกทางนี้ออกทางนี้ออกนี้ฟุบ
ออกตรงนี้เหรอ
อุ้ยระวัง
มานี่
เหยียบหญ้าเลยแม่
ไปนี้ควายอยู่นี่
อย่าไปตรงเตาสิ
มันเป็นอะไรอ่ะ
ไปนี่ ไปเลย
เดินไปเถอะ พ่อจะได้หาสายแจ็คพ่อเหมือนกันมานี่นี่มานี่ไปไหนนี่นี่ควายอยู่นี่นี่ควายอยู่นี่ ไปดูควายกันนำทางไป
เอาถ่ายต่อ
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วเหรอ
เห็นควายตรงไหนแล้วบอกพ่อนะว่าควายมันอยู่ไหนลูก เห็นควายยัง
พ่อเหม็นขี้ควายอ่ะ
ก็เราจะไปหาควายไงเฮ้ยจำพ่อได้นะมองพ่อใหญ่เลย
ม หนูไม่ได้มาหาหนูตั้งนานแล้วว่ะ
เออนี่มาหางานแล้วพี่ควาย
ตัวนั้นมันงับพ่อ
สวัสดีครับอ่ะค่อยๆลงเดี๋ยวพ่อลงก่อน อุ๊บค่อยๆพ่อลงก่อนปุ๊บ สวัสดีครับพี่ควายเออน่ารักจริงๆเลยน่ารักจริงนี่เป็นนายมาแล้วเป็นนายมาแล้วจะจับเลย อยากจับเหรอ อยากจับไม่ได้หรอกเพราะว่าทักทายก่อนดีกว่าเป็นนายทักทายก่อนอ่ะสวัสดีเอ้ยไม่ต้องสวัสดีคือ เป็นไงพี่ควายเรียก
เฮ้ยมันเลียตูดเองอ่ะ
นี่เนี่ยดูทำเนี่ยทำปากไอ้เป็นนายมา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 แล้วเป็นนายมาเป็นนายมา
ฟันมันเยอะแล้วไงนะ
ฝันมันเยอะนะอ่ะนี่เป็นนายมานะเป็นนายมานะนี่เป็นนายมาแล้วใช่ป่ะ
อันนี้แม่ของมันใช่เปล่าอันนี้ลูกของมันใช่เปล่า
เขาน่าจะเป็นเพื่อนกันเป็นแฟนกันสองคนเนี่ยลูก ลองหนูก็ถามเขาดิว่าเขาเป็นแฟนกันหรือเปล่าหนูถามเขาดิอ่ะ
แฟน พูดไม่ได้
พูดได้ดูดิพูดได้ยี่เลียปากกับเลียพ่อ
มัน
นี่ หล่อจริงๆเลยน่ารัก
แม่ ไอตัวนี้มันเป็นแม่ตัวใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
นี่นะเป็นนายมาหาเลยนะวันนั้นพ่อถ่ายไปคนเดียวเนี่ยวันนี้เป็นนายเขาตามมาแล้วใช่ป่ะ
ใช่
ใช่ไหม
แม่ก็ตามมาด้วย
ตามมาแล้ว นี่
ดูควายน่ารักอ่ะ
เก่งมากเลยลูก
ก็ควายน่ารักอ่ะ
ใช่
ดู
อธิบายให้เพื่อนฟังว่านี่คือควายอ่ะ
เพื่อนๆนี้คือควายนะ
มองกล้องดีๆอ่ะพูดไป
นี่คือควายเพื่อนๆนี่คือควาย
อืม
นี่
อืม
เขาเป็นแม่
อ่า
ไอตัวใหญ่คือเป็นแม่อันนี้คือลูก
อืม
แม่นะครับ
อืมแล้วยังไง
แล้วก็ มันก็เป็นพี่น้องกันน่ะ
เป็นพี่น้องกันตกลงเป็นแม่หรือเป็นลูกเป็นพี่น้องเอาไงกันแน่
พี่น้อง แม่ก็เป็นพี่น้องอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวหนูยืนตรงนี้พ่อจะได้ถ่ายรูปไม่ต้องใกล้มากตรงนี้แล้วหนูหันมองพ่อพ่อจะได้ถ่ายว่าหนูคู่กับควายนะ
ไม่อยากถ่ายแล้ว
พ่อพูดว่าไงพ่อพูดว่าไงอ่ะไหนอธิบายดิพ่อพูดว่าไง
ไม่กดพ่อ
ใครเป็น คนอยากมาหาควาย
กดพ่อก็บอกว่าไม่กดว่า
ใครมาหาควาย
พ่อ พูดอีกแล้ว
โอเคไม่ถ่ายก็ได้
ไม่ถ่ายแล้วคนหิวข้าว
ได้
กินชาเขียวก่อนก็ได้ให้ใจเย็นนะคะชาเขียวใจเย็น เย็นเหมือนชาเขียวเลย
หนูรำคาญหนู
หนู
หนูรำคาญพ่อหนูก็เลยไม่พูดอ่ะ
แล้วหนูไม่พูดกับแม่เหรอ
หนู
ใช่บอกใช่ บอกใช่
หนูจะไม่พูดกับแม่ใช่ไหม
ใช่
พูดสิแต่หนูรำคาญพ่ออยู่ก็ต้องไม่พูดก่อน
ไม่บอก
หนูบอกจนได้ ให้โดดคือเอามาเสียบไว้เลยอ่ะ จะกินให้หมดเลยอ่ะของพ่ออ่ะ แล้ว แต่ขนมเปี๊ยะเลยอ่ะ
แต่ขนมเปี๊ยะด้วยขนมเปี๊ยะนี่คืออะไรพ่อไม่เข้าใจคืออะไร
นี่มาลุ้นกันว่าใช่ข้าวหนูไหมขึ้นไปนั่งดีๆขึ้นไปนั่งเลย
เฮ้ยมาแล้ว
มันมีหรอ
ใช่เปล่าลุ้นกันนะเขาหิ้วมาเนี่ยใช่ไหม
แม่เขาไปฝั่งนั้นเขาไล่ตรงนั้น ไม่ใช่แน่นอนใช่
ใช่ป่ะใช่ป่ะโมโหหิวใช่ไหมเรื่องของเรื่องน่ะใช่ไหมลูก
ใช่
ใครโมโหหิว ยกมือที่ใครโมโหหิว
หนู
ไม่โมโหหิวยอมรับด้วย แม่ดูกับเพราถาดนี่น่ากินไหม นี่ไก่ของหนูปึ๊บ นี
ใหญ่มาก
่
ผมแม่ใหญ่ดูหู
อ่ะนั่งดีๆนั่งดีๆแม่ป้อน
อันนี้ส้มตำใครส้มตำเตี๋ย
แม่เป็นดอกไม้ด้วยอ่ะ
อ๋อ
อุ้ย
นี่ข้าวเหนียวหนู
มีดอกไม้ด้วยเหรอ
กินได้เปล่าดอกไม้
ครับ
ไอ้กินไม่ได้สิลูก
อ่ะ
เป็นไงข้าวเหนียวอ้าวนี่ข้าวเหนียว
เขาเอาดอกไม้มาทำอะไรแม่
เอาดอกไม้มาประดับตกแต่ง
แม่ดูข้าวน่ากินไหม
หอมที่สุดอ่ะ
ข้าวพ่อเ
มานั่งนั่ง
หอม
อง
นั่ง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 กินไก่ดีกว่า
มาแม่หอม มามากินไก่อ่ะ
ไก่
ไก่เลยเหรอ โอ้ยร้อน ไก่เลยเหรอ กินไก่เลยเหรอไม่ต้องไม่ต้องแม่ทำเอง
ไหนดูไก่ดิว่ามันอร่อยไหมคำแรกเป็นไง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 ครับท่านผู้ชมเป็นไง
แม่ไม่ได้เอาทิชชู่เปียกมา จิ้มเหรออยากจิ้มเองอ่ะแต่แม่ทำให้หนูจิ้มเองนะ
จิ้มด้วย
กะเพราที่พ่อไปกินมางานมานานนี
จิ้มเสีย
ลุง
่
เลย
ลุง ลุงตีแป๊บนึงขออันนี้เข้ามาตรงนี้หน่อย
มองท่าไก่ย่างจะอร่อยนะเพื่อนๆ
อร่อยไหมคะกินแตงกวาด้วย
อร่อยไหมลูก
นั่นน่ะ
แหมกินไก่ย่างข้าวเหนียวกินชาเขียวมันจะสุดยอดอะไรขนาดนี้ ใช่ไหมครับคุณเป็นนายครับ
แม่พ่อพูดว่าคุณเป็นนาย นะคะพ่อพูดว่าคุณเป็นนาย
ใช้มือหยิบสิลูกแตงกวาน่ะ ใช้ช้อนตักเองได้ด้วย
เก่งมากเลย กินเป็นคนใหญ่แล้วลูก
ฮะ
เก่ง
แม่กินอะไรเนี่ย
ไหนจิ้มไก่ย่างให้กินให้ดูหน่อยสิ มีจิ้มข้าวเหนียวด้วยสุดยอดเลย
แม่สีกินอะไรอ่ะ
ส้มตำ
ส้มตำอะไรอ่ะ
ส้มตำอร่อยด้วย
กินไก่เต็มมือเลยไก่ย่าง ไก่ทอดน้ำปลานะไก่ทอดน้ำปลา
อันนี้ไข่ดาว
คุยกันก่อนอันนี้มารออะไรครับ
เป็นหน้าตาแบบนี้น่าจะเป็น
อันนี้ชื่ออะไรครับ
ไซบีเรียน
ไซบีเรียน
มันนี่มันอลาสกัน
เป็นนายเขาถามว่าเป็นนายชื่ออะไร
อลาสก้า
แล้วก็
เนี่ยนั่งรอเป็นนายเหรอ นั่งรอเป็นนายคุยเหรอ กะว่าต้องได้กินอะไรหน่อยๆแน่ เอ๋ ร้ายจริงๆเลยนะร้ายจริงๆเลย
อะไรที่มันแบบ ไม่อร่อยอ่ะ แต่พอกินเซ็กซี่เสีย
รอเลยมาหาพ่อมาหาตรงนี้มาตรงนี้มาหาพ่อให้พ่อจับหน่อยเร็วมาเร็วมาให้จับหน่อยมาเร็วเร็วเร็ว
กินอ่ะ
มันไม่ใช่พ่อมันไง
เร็วเร็วเร็วมา มา ชื่ออะไรชื่ออะไรเอ่ยมาเร็ว ปีเตอร์เลยเหรอ
เขาดูเป็นฝรั่งเนาะ
ตัวใหญ่เลย
ไม่ได้หมาเขาใจดีลูกหมาเขาใจดี
มาพ่อจะรอรับเนี่ย
หมาพันธุ์นี้เขาไม่กัดหรอก
สวัสดีครับไปเที่ยวกันไปนายป่ะ ไปเที่ยวกัน ป่ะ ไปเที่ยวกันโอเคฟึบไปเที่ยวกันป่ะตอนนี้ก็บรรยากาศร่มรื่นกำลังจะมืดแล้วนะครับเดี๋ยวแสงจะไม่มีแล้วเดี๋ยวเป็นนายต้องรีบถ่ายนะครับ เดินดีๆนะครับ เดี๋ยวคงต้องลงตรงนี้นะ
ก็เสียงหมาป่า
เดี๋ยว
ก็เสียงหมาป่าก็เริ่มมาแล้วนะ
จะขึ้นสะพานเหรอแต่ควายใหญ่อยู่นี่นะ
ใช่
ควายใหญ่อยู่นี่นะ เอาไงดี เอาไงดี
ตรงนี้ดีกว่า
ค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลงฟึบ เป็นนายจะไปที่ควายใหญ่นะเป็นนายดูระวังสะดุดล้มค่อยๆเดินนะ เพื่อนๆกำลังจะที่ควายใหญ่นะเป็นนายเขาจะไปถ่ายรูปคู่ควายใหญ่
หนูใกล้ถึงแล้วนะฟันมันแหลมมาก
ควายใหญ่นะเพื่อนๆควายตัวยักษ์มากเลย
มันน่าจะเป็นควายพ่อนะ แต่มันขยับไม่ได้มันเป็นรูปปั้น
นี่โซนควายยักษ์นะครับเพื่อนๆโอ้ย โอ้โห
ถึงแล้วก็
โอ้โห เป็นควายยักษ์นะเพื่อนๆสุดยอดเลยนะครับ โอ้โหควายยักษ์ควายยักษ์ โอ้โหสุดยอดโอ้โหดูตัวดิโอ้โหใหญ่มากเลยเพื่อนๆ ใหญ่ไหมลูกใหญ่ไหม
ใหญ่
โอ้ใหญ่นะ เดี๋ยวพ่อถ่ายรูปนิ่งแป๊บหนึ่งยิ้มหน่อยการแค่ยิ้มหน่อยโอ้โหดิ่งจักดิ่ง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 อาจารย์ดิ่ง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 อาจารย์งงงงงงอาจารย์กิ่ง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 อาจารย์กิ่ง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 อาจารย์ตัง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 อาจารย์นัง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 ไม่ต้องวิ่ง โอเค
เป็นขี้ควายอ่ะ พ่อเป็นข้าวขี้ควายอ่ะ
ไม่เหม็นหรอก
พ่อเป็นเหม็น
ระวังสะดุดล้มลูกค่อยๆ
กูไม่น่าสงสาร
แล้วก็เราเดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วเราลาควายจริงตัวนี้ด้วยนะ บ๊ายบายเพื่อนๆด้วยนะว่าเดี๋ยวเป็นนายไปแล้วนะเพื่อนๆนี่
โอ้โหดูควายยักษ์โอ้โห ควายยักษ์
อุ้ยถอนหายใจไปแล้วนะบ๊ายบายนะ บ๊ายบายนะเราไปแล้วนะสองตัวเลยไปแล้วไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย เป็นนายบ๊ายบายแล้ว ระวังสะดุดล้มลูกค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ทางมันไม่ดีอยู่
มันเป็นเก้าอี้สีสีด้วยอ่ะ
หมาเขานั่งรอแม่อยู่ด้วยนะ
หมา
เขานั่งรอไม่ไปไหนเลยนะ
เขาน่าสงสารนะ
ใช่ไหม
ใช่
นั่งรอไม่ไปไหนเลย
เฮ้ยมันหายใจ แม่เทอะไรอ่ะ
แม่ล้างมือ
นั่งรอไม่ไปไหนเลยลูก
น้ำมืออะไรอ่ะ
ล้างมือแม่จับให้
เก่งมากเลยไม่ไปไหนเลยเนอะ รอไม่ไปไหนเลยเก่งจริงๆเลย มันเก่งอะไรอย่างนี้ฮะมันเก่งอะไรอย่างนี้
ยีบ